เงิน สามพันแปดร้อย กว่าล้านละลายหายไปกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเพราะการตัดสินใจของรัฐบาลอยากหวังชนะเลือกตั้ง ไม่มีความรับผิดชอบแม้แต่นิดเดียวที่จะแสดงออก อย่าไปเรียกร้องความรับผิดชอบจากคนแบบนางสาวยิ่งลักษณ์และรัฐบาลในระบบทักษิณเด็ดขาดพี่น้องครับ เพราะรัฐบาลนี้ ไม่เคยถือมาตรฐานในระบอบประชาธิปไตยในเรื่องความรับผิดชอบแม้แต่นิดเดียว นอกจากกระบวนการกกต.ที่พยายามแสดงความเห็นจากรัฐบาล องค์กรอิสระแบบปปช.ก็เริ่มสอบสวนเรื่องราวทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาล เรื่องราวทุจริตที่ประชาชนทั้งประเทศและคนทั้งโลกรับไม่ได้ครับ ก็คือการโกงคนที่จนที่สุดในประเทศโกงชาวนาแสนกว่าล้านบาทครับพี่น้องปปช.สั่งให้นางสาวยิ่งลักษณ์ ไปยื่นคำให้การแก้ข้อกล่าวหา เพราะปปช.เขาตั้งข้อกล่าวหาแล้วว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ทุจริตในฐานะนายกรัฐมนตรีในเรื่องโครงการรับจำนำข้าว นางสาวยิ่งลักษณ์พยายามเลื่อนคำให้การไปเป็นระยะระยะเพื่อยืดเวลาหายใจของการเป็นรัฐบาล ยืดไปจนครั้งสุดท้ายพี่น้องครับกปปช.ก็วินิจฉัยครับว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องไปยื่นข้อแก้ข้อกล่าวหาที่ปปช.แก้เสร็จแล้ว ถ้าปปช.เชื่อก็จะหลุดพ้นข้อกล่าวหา แต่ถ้าแก้เสร็จแล้วหรือไม่ยอมไปแก้ข้อกล่าวหาปปช.เชื่อว่าทุจริตปปช.เขาก็จะชี้มูลว่าทุจริตและโดยวันนั้นต้องหยุดทำหน้าที่นายกทันทีครับพี่น้อง พอองค์กรอิสระเริ่มขับเคลื่อน คนเริ่มร้องศาลรัฐธรรมนูญ ว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ ก่อนการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันเดียว ไอ้หมาลอบกัดคนของระบอบทักษิณ ใช้ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงเข้าใส่บ้านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อกดดันให้ศาลกลัวมัน มีที่ไหนในโลกครับพี่น้องครับ เป็นรัฐบาลมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกับประชาชนทั้งประเทศ ออกกฎหมายออกพระราชกำหนดมาบังคับใช้กับประชาชนทั้งประเทศมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยทั้งประเทศ ยิงศาลแพ่ง ยิงศาลอาญา ยิงปปช ข่มขู่กกตยิงบ้านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแม้แต่หมาตัวเดียวมันยังจับไม่ได้ครับพี่น้องครับ วันนี้ เราจำเป็นต้องระดมพี่น้องประชาชนทั้งประเทศออกมาเถอะครับพี่น้อง ไม่มีสิทธิ์เบื่อ ไม่มีสิทธิ์เหนื่อยทำเสียตั้งแต่วันนี้ ดีกว่าวันข้างหน้าเราจะไม่เหลือผืนแผ่นดินนี้ตกทอดให้กับลูกหลาน ติดธงชาติออกมาจากบ้าน มวลมหาประชาชนทูธงชาติเดินไปข้างหน้า เราทูธงชาติซึ่งเป็นธงไตรรงค์ สามสีที่บนปรากฏอยู่บนธงชาติเป็นความหมายของมวลมหาประชาชนที่เราจะปกป้องไว้ซึ่งสามสีในธงชาติ สีแดง หมายถึงชาติ ชาติหมายถึงมวลมหาประชาชนที่รวมตัวกันอยู่ในราชอาณาจักรนี้ เราจะปกป้องดูแลมวลมหาประชาชนไม่ว่าคนยากคนจนคนยากไร้คนลำบากหรือคนมีทั้งหมดในประเทศนี้จะต้องอยู่กันด้วยความเสมอภาคภายใต้กฎหมายเดียวกันครับพี่น้อง ชาติที่ประกอบด้วยประชาชน กลับถูกรัฐบาลระบบทักษิณโกงกิน ทุจริตคอร์รัปชัน จนแม้แต่ชาวนาต้องผูกคอตายไปสิบกว่าคนแล้วครับไอ้นี่กองชาติครับพี่น้องครับ สีขาว หมายถึงศาสนา เรามากันทั้งหมด เพื่อปกป้องชาติปกป้องศาสนา ปกป้องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เมื่อวานนี้ วันที่ปปช เริ่มกระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อจะดำเนินการกับนางสาวยิ่งลักษณ์ ปรากฏว่ามันได้ส่งสมุนบริวาร ไปปิดล้อมการทำงานของปปช เพื่อหวังจะกดดันไม่ให้ปปชได้ทำงานและจะต้องไม่ชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ มันหนีกระบวนการตรวจสอบทุกอย่าง หนีกระบวนการตรวจสอบในสภาลักหลับด้วยเสียงข้างมากออกกฎหมายรับใช้โจร มันหนีการตรวจสอบโดยศาลแพ่งศาลอาญาและศาลรัฐธรรมนูญ มันหนีการตรวจสอบองค์กรอิสระแบบปปช และที่เลวร้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เป็นภาพที่ปรากฏแก่สายตาประชาชนทั่วประเทศ วันที่เราเดินขบวนมันขว้างระเบิดใส่ พฤติกรรมอย่างนี้เขาเรียกว่าหมาลอบกัด คนคนเดียว ถ้าถูกเพื่อนเป็นสิบเป็นร้อย รุมซ้อม เขาเรียกว่าพฤติกรรมหมาหมู่ทำลายคน แต่เหตุการณ์เมื่อวานที่พระภิกษุสงฆ์เดินผ่านการชุมนุมของขี้ข้าระบบทักษิณ ไอ้ขี้ข้ามันรุมทำร้ายพระเป็นสิบเป็นร้อยคนไอ้พวกนี้สัตว์นรกครับพี่น้อง ไอ้ตั้งอาชีวะ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ จนถึงวันนี้ไอ้รัฐบาลชั่วยังไม่เคยคิดจะจับกุมคนหมิ่นในหลวงแม้แต่คนเดียวครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ ชูตรงไตรรงค์ให้สูงเด่น ติดธงชาติกันทุกบ้าน ติดธงชาติทุกรถ เอาธงชาติติดตัวมาทุกคน เราจะปกป้องธงไตรรงค์เราจะปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยมือของประชาชนเองขอบคุณมากครับพี่น้องครับ